ผมนายครับ
สวัสดีครับผมโจครับ
สวัสดีครับผมไบร์ทครับ
สวัสดีครับผมเคครับ
วันนี้พวกเราจะออกมานำเสนอเรื่องส่วนประกอบของดอกไม้มีดังนี้ครับ กลีบเลี้ยงหรือเซทัลมีหน้าที่ดูแลรักษาดอกขณะยังตูมอยู่ กลีบดอกหรือเพทัลมีหน้าที่ล่อแมลงด้วยการใช้สีสันที่สวยงามและกลิ่นที่หอม เกสรตัวผู้ สตาเมน จะทำหน้าที่สร้างละอองเรณูหรือโพเลนเกรน เกสรตัวเมีย จะทำเออหรือเกสรตัวเมีย เพทิลจะทำหน้าที่สร้างไข่ และภายในจะมีรังไข่ ภายในรังไข่จะมีโอวุล กลีบเลี้ยงอยู่นอกสุดมักมีสีเขียว ทำหน้าที่ป้องกันอันตรายให้แก่ดอก กลีบดอกมีสีสันที่สวยงาม โดยที่กลีบดอกจะมีน้ำหวานและกลิ่นที่หอม ทำหน้าที่ช่วยล่อแมลงให้ผสมเกสร เกสรตัวผู้มีก้านชู มีก้านชูเกสรและอับละอองเรณู หน้าที่เป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ เกสรตัวเมียมียอดเกสรเป็นขนเล็กๆ มีน้ำหวานเหนียว มีก้านเกสรต่อมาถึงรังไข่ มีหน้าที่เป็นเซลล์สืบพันธุ์ให้กับเพศเกสรเพศเมีย
ประเภทของดอกไม้ ใช้เกสรประกอบ ดอกครบส่วนหรือดอกสมบูรณ์ ดอกไม่ครบส่วนหรือดอกไม่สมบูรณ์ ดอกครบส่วน ดอกครบส่วนหรือดอกสมบูรณ์ คือดอกไม้ที่มีส่วนประกอบสี่ส่วนภายในดอกเดียวกัน เช่น ดอกกุหลาบ มะลิ ผักบุ้ง ชบา บัว พริก มะเขือ เป็นต้น ดอก ดอกไม่ครบส่วน ดอกไม่ครบส่วนหรือดอกไม่สมบูรณ์ คือดอกที่ คือดอกไม้ที่มีส่วนประกอบของดอกไม้ไม่ครบสี่ส่วนภายในดอก เช่นเดียวกัน ไม่ ในดอกเดียวกัน เช่น ดอกมะลิ เอ้ย ขอโทษครับ ดอกมะละกอ ตำลึง ฟักทอง ข้าว แตงกวา บวบ เฟื่องฟ้า กล้วยไม้ บานเย็น หน้าบัว เป็นต้น ประเภทของดอกไม้ และเกณฑ์เกสร ดอกสมบูรณ์เพศ และดอกไม่สมบูรณ์เพศ
ดอกสมบูรณ์เพศคือดอกไม้ที่มีทั้งเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกัน เช่น ดอกถั่ว ดอกกุหลาบ ดอกบัว ดอกไม่สมบูรณ์เพศ คือดอกที่คือดอกไม้ที่มีแต่เกสรตัวผู้หรือเกสรตัวเมียเพียงอย่างเดียวอยู่ในดอก เช่น ดอกมะยม ตำลึง ข้าวโพด ตัวอย่างดอกไม่สมบูรณ์เพศ ดอกตำลึงตัวเมียจะมีกระเปาะ ดอกมะละกอตัวผู้และดอกมะละกอตัวเมีย ดอกมะละกอตัวเมียจะมีเกสรตัวเมีย
การถ่ายละอองเรณูคืออะไร การถ่ายละอองเรณูเป็นกระบวนการสืบพันธุ์ของพืชแบบอาศัยเพศ จะเริ่มขึ้นเมื่ออับละอองเรณูในเกสรตัวผู้แก่จัดและปริออก แล้วปลิวกระจายไปตกลงบนยอดเกสรตัวเมีย นี่เป็นลักษณะการถ่ายทอดละอองเรณูภายในเกิดดอกเกิดในดอกเดียวกัน มันจะเกิดจากตรงนี้แล้วปลิวมาปลิวมามาตกอยู่ที่ตรงนี้เป็นการเกิดข้ามเอ่อข้ามดอก ส่วนการเกิดปัจจัยที่ช่วยให้เกิดการถ่ายละอองเรณูหนึ่งแมลงสองลมสามน้ำสี่มนุษย์ห้านกและสัตว์อื่นๆนี่คือโอเวอรี่หรือรังไข่ข้างในจะมีออวุลอยู่ข้างในออวุลจะมีแบ่งเป็นสามส่วนคือหนึ่งเรียกว่า antipodal ส่วนที่สองเรียกว่า polar nuclei ส่วนที่สามมันจะมีแบ่งเป็นสามส่วนตรงกลางเรียกว่า egg เอ่อสองส่วนข้างๆจะเรียกว่า synergid แล้วตรงตรงนี้มันจะมีเป็นจุดๆอยู่เรียกว่า micropyle การปฏิสนธิละอองเรณูตอนละอองเรณูมันจะไหลลงมาไหลลงมาไหลลงมาจะมาตรงนี้ครับเข้าผสมกับตรงนี้สเปิร์มเข้าผสมกับไข่เกิดการปฏิสนธิการปฏิสนธิซ้อนการปฏิสนธิสเปิร์มเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เอ่อรวมกับนิวเคลียสของเซลล์ไข่ในเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียกลายเป็นไซโกตและต้นอ่อนครับ การปฏิสนธิซ้อน หลังการเกิดปฏิสนธิซ้อน นิวเคลียสอีกอันของเพศผู้จะเข้ามาผสมกับโพลาร์นิวเคลียส เจริญเป็นเอนโดสเปิร์ม ซึ่งเป็นอาหารของต้นอ่อน เรียกว่าการปฏิสนการปฏิสนธิ สองครั้งนี้ว่าการปฏิสนธิซ้อน หรือ fertilization double fertilization.
เกิดอะไรหลังการปฏิสนธิ หลังการปฏิสนธิกลีบดอกเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียจะเหี่ยวและร่วงหล่นไป เซลล์ไข่จะกลายเป็นต้นอ่อน ออวุลจะกลายเป็นเมล็ด รังไข่จะกลายเป็นผล โพลาร์นิวคลีไอจะกลายเป็นเอนโดสเปิร์ม ผนังรังไข่จะกลายเป็นเปลือกและเนื้อของผล ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ